ค่ะ วันนี้ธัญญาจะมาชวนทำขนม Panna Cotta หรือที่เรียกว่าขนม พุดดิ้งนะมาดูส่วนผสมว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะคือส่วนผสมทั้งหมดที่ธัญญาเตรียมไว้ นมหนึ่งแกลลอน heavy cream นมข้นหวานหนึ่งกระป๋อง เจลาตินผง แล้วก็ช็อกโกแลต white chocolate chip นะคะก็ sugar ก็คือน้ำตาลนี่เองนะคะ หรือน้ำตาล ถ้าใครไม่มีแบบนี้ใช้น้ำตาลธรรมดาได้สำคัญขาดไม่ได้คือถ้วยนะคะ ถ้วยตวง ก็มีไว้อย่างนั้น แต่ธัญญาทำขนมเนี่ยธัญญาก็ จริงๆทำเนี่ยวันนี้จะทำเป็นงานเป็นการก็จะลองตวงให้ดูปกตินี่ไม่เคยตวงทำแบบใส่ตามอารมณ์แล้วก็ชิมเอา แล้วก็ถ้ามันได้รสชาติที่ถูกใจก็คือนั้นคือทำไม่มีสูตรทำด้วยใจไม่มีสูตร โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากได้หม้อใบใหญ่มาแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยดีกว่า หลังจากที่เอานมตั้งไฟเรียบร้อยนะคะ ใช้ไฟอ่อนเราเหลือนมไว้หน่อยนึงในแกลลอนนะ แล้วเราก็มาผสมกับเจลาติน ปกติธัญญาก็จะกะเอาว่านมหนึ่งแกลลอนเนี่ยใช้เจลาตินประมาณห้า ห้าซองใส่นมลงไป ละลายเจลาตินให้มัน ให้มันไม่เป็นผงแบบนี้ให้มันเป็นครีมเป็นน้ำ เอานมใส่ตั้งนะคะ ไฟกลางๆ แล้วก็ปิดฝาหม้อเอาไว้ แต่เรามาผสมเจลาตินก่อน เราก็เอาเจลาตินนี่แหละคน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 ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเนียนๆ คนไปเรื่อยๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะพักเจลาตินเอาไว้สักแป๊บหนึ่ง ที่นี่อุปกรณ์นมเนยทุกอย่างมันถูก แล้วมันก็เยอะมันมีครบธัญญาก็เลย search ใน YouTube แล้วเราก็ลองมาทำดู เอ้ย อร่อยมากเลย ไม่ต้องไปง้อร้านทำกินเอง ถ้าเราจะทำใส่ผลไม้นะ เราก็ใส่ให้มันเยอะไปเลย ใส่ให้มันสะใจ
เจลาตินมันละลายยากนักเอาส้อมเลย ตีรู้แล้วรู้รอด ตีเป็นไข่เจียวเลย เพราะว่าธัญญาลองใช้ช้อนคนมันมันช้า อยากจะกิน อยากให้มันเสร็จๆเร็วๆอยากเห็น โอเค ตอนนี้เปิดนมก่อนนะ ตามร้านบางทีก็ใส่น้ำตาล แต่ธัญญาไม่เอาชอบให้มันหวานมันสะใจธัญญาใส่นมข้น อาจจะได้ยินเสียงเพลงงุ้งงิงงุ้งงิงไปด้วยเพราะว่าเปิดเพลงฟังนะ เพื่อความสุนทรีในการทำอาหาร บางครั้งเต้นด้วยซ้ำไป แต่นี่เกรงใจนะไม่กล้าเต้น ถ้ามีเพลงมันๆธัญญาก็เต้นเลยทำข้าวไปเต้นไปลูกธัญญายังขำ ขออนุญาตดื่มน้ำ เป็นคนชอบดื่มน้ำเยอะๆคอแห้ง พูดมาก เพลงนี้ธัญญาเต้นซุมบ้าแล้วเนี่ย อยากจะเต้นขึ้นมาทันที
คนเรามันก็ต้องมีความสุขเนาะ อยู่บ้านทำอาหารทำสิ่งที่ตัวเองชอบ เรา happy เราจะไปกลัวใคร ที่บ้านเราเลยจะเต้นเราก็เต้น ไปดูว่านมมันเริ่มจะปุดๆเราก็คนนะคะ เราอย่าปล่อยให้มันเดือดฟู่อย่างนั้นไม่เอานะ เราคน ตั้งไฟกลาง เนี่ยหลังจากที่เจลาตินเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่เข้าไปในหม้อ เจลาตินเมื่อกี้ใส่ลงไป แค่นั้นยังไม่พอ ตามด้วยนมนะคะ หนึ่งกระป๋อง ใส่เข้าไปให้หมด อันคนตลอดเวลา นะคะ Heavy cream วิทยุดังมาก เดินไปหลีเพลงมาดังเหลือเกิน เดี๋ยวจะไม่ได้ยินที่ธัญญาพูด ใส่เข้าไป อู้มันจะเข้มข้นอะไรจะขนาดนี้ แล้วก็ใส่น้ำตาลด้วย ใส่ไปหนึ่งถ้วยตวง กำลังพอดีเลยรสชาติ เนี่ยนะคะ หนึ่งถ้วย ใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็คน มันก็จะหวานมันกลมกล่อม อร่อยมากเลยค่ะ เราทำกินเองเราก็ชิมเอาอะนะ บางคนชอบหวานชอบไม่หวานไม่เท่ากัน ใช่ไหมคะ เราก็ชิมเอา แต่อย่าใส่เข้าไปให้มันหนักมือ เพราะว่าถ้าหนักมือแล้วมันจะแก้ไม่ได้ เราใส่ให้มันกลางๆก่อน แล้วถ้าเราอยากได้หวานกว่านั้นนิดนึงเราก็ค่อยเติม ถ้าใครมีกลิ่นวานิลาจะใส่กลิ่นวานิลาด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่า ของธัญญาชอบเป็นกลิ่นนม ให้มันเป็นกลิ่นแบบนมแท้ๆ ชอบกลิ่นนมมันหอมดิ หอมๆมันๆ เราคนไปจนมันเดือดปุดๆ แล้วเดี๋ยวเราก็พักเอาไว้นะ แล้วก็พอเราพักเอาไว้เสร็จ สักพักหนึ่งอย่าให้มันร้อนจัดเราก็ตักใส่ถ้วย แล้วเราก็เอาไปเข้าตู้เย็น ประมาณสักสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง เป็นขนมที่ทำง่ายๆ ต้นทุนก็ไม่สูง เด็กๆก็คุณแม่ก็ต้องเป็นคนทำพวก เอ่อ นมอะไรพวกนี้นะ เพราะมันมีไฟ แต่ว่าอย่างโรยหน้าเนี่ย หลังจากที่เจลาตินแข็งแล้วเนี่ยนะ เข้าตู้เย็นแข็งแล้วเนี่ย คุณแม่ก็ให้น้องๆ ให้ลูกๆ มาเอาหน้าใส่ จะเป็นผลไม้ หรือจะเป็นช็อกโกแลต หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ให้เขาได้มีส่วนร่วม ส่วนร่วมสนุก ข้นขาวน่าทานมากเลยค่ะ นี่นะ ประมาณนี้ ปุดๆ แต่ความที่เราคนมันมันก็เลยอาจจะเห็นไม่ชัด จะ อะไรเนี่ย มาย่องทำอะไรเนี่ย มาหาของกิน โอเค สำเร็จเรียบร้อย ดูนะคะ เนี่ยประมาณเนี้ย ปิดไฟ พอมันมีควันขโมงแล้วเราก็ปิดไฟเลย ปิดไฟแล้วเป็นอันจบ แล้วเดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยเข้าตู้เย็น แล้วมาดูกันอีกสามชั่วโมงเป็นยังไงนะคะ เราก็จะต้องมีถ้วยนี้นะคะ ถ้วยนี้เราไปซื้อมา ถ้วยอย่างนี้ขนาดกำลังดี นะคะ ใส่เข้าไปประมาณนี้ เหมือนขายน้ำเต้าหู้ไงก็ไม่รู้ <laughs> หลายมุมเหลือเกิน โอเค พยายามจะตั้งกล้องนะ มือใหม่ไม่ใช่มืออาชีพ เดี๋ยววันหลังถ้าคงจะหาเครื่องมืออะไรที่มันทำให้มันในการถ่ายสะดวกสบายขึ้นกว่านี้ บอกหน่อยว่าเวลาเราทำอาหารนะคะ เราก็ควรจะรวบผมสักนิดหนึ่งนะ อย่าปล่อยผมเผ้าเรายาวรุงรัง เพราะเดี๋ยวผมมันตกลงไป เพื่อสุขอนามัยที่ดี หอมมากเลยอะค่ะ อยากให้คุณผู้ชมได้มาได้กลิ่นอันเนี้ย มันหอมจริงๆเลย มันเป็นกลิ่นนมนะคะ นมสดๆ รู้ไหมว่าอยู่ที่อเมริกาเนี่ย พวกนมพวกนี้นะ มันถูกมากเลยอะ ธัญญาก็ไม่เข้าใจว่าบ้านเราทำไมต้องขายแพงด้วย ในเมื่อวัวก็เต็มไปหมดเลย สามีธัญญาถามว่า ธัญญาบอกเขาว่านมที่เมืองไทยแพงมากเลย ถ้าที่นี่แกลลอนใหญ่ๆเงี้ยที่เมืองไทยโอ้ยหลายร้อยเลย เขาบอกทำไมแพงอะ เมืองไทยไม่มีวัวเหรอ บอกวัวเยอะ แต่ฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันแพงก็ไม่รู้ ที่นี่แบบว่านมขายถูกอะ กินแทนน้ำได้เลยอะค่ะ ธัญญาชอบจริงๆชอบให้หั่นสตรอเบอรี่ใส่ลงไปข้างหน้า หรือเป็นผลไม้อะไรก็ได้ ตามฤดูกาลมะม่วง ถ้าเป็นคนไทยใส่มะม่วงดีนะ อร่อย หน้ามะม่วงเราก็ใส่มะม่วง ถ้าคนไม่ชอบทำอาหารก็คงบอกว่าไปซื้อกินเอาดีกว่า ซื้อกินน่ะง่ายใช่ แต่ไม่ชอบซื้อชอบทำเอง มันสนุก เวลาพักผ่อนนะ ก็คือเวลาที่ได้ทำของที่เราชอบ แล้วเนี่ยก็ยังชอบทำขนมไทยอย่างอื่นด้วยนะ อย่างเช่นทับทิมกรอบ บัวลอยเผือก ต้นตำรับการทำของธัญญาก็คือ YouTube น่าทำขายนะเนี่ย ทำคือมันทำง่ายมากเลย แล้วมันลงทุนไม่กี่ตังค์เองอะ แต่ว่าธัญญาไม่ได้ไปทำขายนะ ไม่ ไม่รู้จะไปขายใคร เอาทำให้คนอื่นกินดีกว่า ทำแจก เป็นโรคไม่มีดวงทางการขายอาหาร สมัยตอนอยู่เมืองไทยเคยทำไปฝากเพื่อนขายไม่มีใครซื้อเลยสักคน <laughs> ถามว่าอร่อยไหม อร่อย เชื่อไหมคือคนมันไม่มีดวงนะ เวลามันไปขาย เวลาไปวางขายเนี่ยไม่มีใครจับของเราเลยนะ เชื่อไหม พอตอนเย็นเสร็จปุ๊บ เราก็เลยเอาให้คนชิม เขาก็บอกว่าอร่อยมากเลย แต่ทำไมไม่แตะก็ไม่รู้ ไม่มีดวงทางขายอาหาร เพราะฉะนั้นเลิกล้ม ก็เลยมาเป็นทำกินเองทำแจกดีกว่า สบายใจ ไม่ต้องกลัวว่าจะมาทำขายนะคะ เพราะว่าไม่มีดวงขายค่ะ ทำไม่เป็นค่ะ ขายไม่ออก ค่อยๆทำ นี่ถ้าเกิดมันหกขึ้นมาทำไงเนี่ย หวาดเสียว โอเค นี่ค่ะ เอาอันนี้ไปใส่ตู้เย็นนะ ทิ้งเอาไว้ประมาณสามชั่วโมง ค่อยเอามาโรยหน้า ด้วยหน้าอะไรก็ได้ จะเป็นหน้าผลไม้หรือว่าหน้าช็อกโกแลต หน้าอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ หรือไม่ต้องโรยอะไรก็ได้ ทานอย่างนี้เลย อร่อยดีต่อสุขภาพ สะอาดปลอดภัยนะคะ แล้วก็ใครอยากทานไปที่วัดมอญนะคะ แจกฟรีค่ะ ไม่มีขายนะคะ ฟรีอย่างเดียว เอาไปถวายพระ แล้วก็ที่ญาติโยมที่เขาไปที่วัดเนาะ เขาอยากทานเขาจะได้ทาน โอเค นี่ยกมาดู โอ้โห ตายไปแบกขายดีไหมเนี่ย เสร็จแล้วนะคะ เหลือแค่ขั้นตอนแช่ตู้เย็นแล้วก็ รอให้มันเย็นแล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงว่าเวลาเย็นแล้วเป็นยังไง โอ้โห วันนี้ก็คงไม่ทันแล้วล่ะสามทุ่มธัญญาคงแช่ถึงเช้า แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาหยอดหน้ากัน นี่ มีนี่ มีหน้านี่ สองหน้า white chocolate แล้วก็ chocolate chip กินให้มันสะใจกันไปเลยทีเดียว เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้ เดี๋ยวธัญญาจะเอานี่ไปเข้าตู้เย็นไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เวลาเราจะเอามาทานเราก็โรยหน้าช็อกโกแลตสองอย่างของเรา แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูหน้าตามันเป็นยังไงตอนเสร็จสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ วันนี้ขอตัวไปอาบน้ำปัดกวาดเช็ดถูเก็บครัวก่อน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ โอเค สวัสดีตอนเช้านะคะ หลังจากที่แช่เรียบร้อยแล้วออกมาจากตู้เย็นหน้าตาเป็นแบบนี้ น่าทานไหมล่ะ เราก็เอาช็อกโกแลตของเรามาเนี่ยที่เราเตรียมไว้เมื่อคืนที่เราเตรียมตัวจะมาโรยหน้า เรามีสองหน้า นี่สองหน้าให้เลือก แล้วแต่ความชื่นชอบ ใครอยากทานไปวัดมอนเลย เดี๋ยวจะรีบไปเนี่ย โรยค่อยๆเหยาะ เห็นไหมสวยงามน่ารัก <laughs> Wow, it's rain hard. Yeah ฝนตกหนักเลยวันนี้ใส่สองหน้า หนักมาก กินกันให้มันอ้วนกันไปข้างเลยนี่ออกมาเป็นแบบนี้ รีบโรยก่อน เดี๋ยวสาย เราทำเองเราจะไปขี้เหนียว ใส่ให้มันเยอะๆ เครื่องถึงยังไงก็อร่อย แต่ถ้าทำขายเขาก็จะไม่ได้กำไร ถ้าเครื่องเยอะมากเราก็เข้าใจเนาะ นี่ เอาสีขาวลงไปผสมด้วย ใช้ช้อนนะคะ อย่าเอามือนะ มือสกปรก